สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมลรัตน์มีถาวร ชื่อเล่นชื่อบุ๋ม เป็นตัวแทนจากโรงเรียนเทศบาลปลายบางวัดส้มเกลี้ยง วันนี้จะมานำเสนอในหัวข้อ การอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมค่ะ พลังงานถือเป็นสิ่งที่มีค่า และมีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเราทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพลังงานน้ำ พลังงานน้ำมัน หรือพลังงานไฟฟ้า ซึ่งความต้องการในการใช้พลังงาน มีความจำเป็นต่อเราทุกคน วิธีประหยัดน้ำ หนึ่ง ตรวจสอบการรั่วไหลของน้ำภายในบ้าน สอง เปิดน้ำซักผ้าแค่พอดีใช้ อย่าเปิดทิ้งไว้ตลอดการซัก สาม อย่าเปิดน้ำทิ้งไว้ เช่น เวลาโกนหนวด หรือเวลาแปรงฟัน หรือเวลาล้างจาน วิธี ต่อมาวิธีประหยัดพลังงานไฟฟ้า หนึ่ง ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งเมื่อไม่ได้ใช้งาน และเลือกและเลือกใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีฉลากเบอร์ห้า สอง เลือกขนาดตู้เย็นที่เหมาะสมกับขนาดของครอบครัว และไม่นำของร้อนเข้าแช่ในตู้เย็น หรือเปิดตู้เย็นบ่อย ควรปิดให้สนิททุกครั้งหลังเปิดใช้งาน สาม ดูทีวีร่วมกันทางบ้าน และปิดทุกครั้งเมื่อเลิกดู สุดท้าย วิธีประหยัดพลังงานอื่นๆ หนึ่ง ใช้กระดาษให้คุ้มค่า สอง แยกขยะทุกครั้งก่อนทิ้งถังขยะ สาม เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่สามารถนำกลับมาได้ จึงขอเชิญชวนทุกคนให้ความสำคัญกับการประหยัดพลังงานไฟฟ้า สามารถช่วยชาติ สามารถช่วยชาติลดงบประมาณในการหาพลังงานมาใช้ได้ และสามารถอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้นอีกด้วย ขอบคุณค่ะ